Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้ กูรูยุทธเขาขับรถเอง พาหนุ่มแอมไปตะลุยกันเองเลยล่ะค่ะ และยังคงมีเทคนิคดีๆมาฝากเราเหมือนเช่นเคย แต่จะเป็นเทคนิคอะไรนั้นตามพวกเขาไปแซดกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเราสองคนนะฮะคุณผู้ชมครับในช่วง
สวัสดีครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะมาพูดถึงระบบปรับตั้งความเร็วอัตโนมัติก็หมายความว่าเราไม่ต้องขับเลยฮะรถคันนี้ขับไปได้เอง
ครับ ครับ ทีนี้อยากขยายความน้องแอมนิดนึงครับก็คือว่าในรถยนต์
ถูกไหมฮะ ครับผม
All New Isuzu Mu X ใหม่นี้นะครับเขาใช้ชื่อเต็มว่า Full Speed Adaptive Cruise Control
อื ม
แล้วก็มีฟังก์ชัน Stop and Go
ครับผม
หมายความว่าเป็นระบบปรับตั้งความเร็วอัตโนมัติ แปรผันความเร็วตามคันหน้า
ครับผม
แล้วก็มีฟังก์ชันที่จะหยุดรถให้ท่านโดยอัตโนมัติพร้อมๆกับออกตัวใหม่ตามคันหน้าให้โดยอัตโนมัติด้วยเช่นกัน
อืม ครับผมระบบนี้ใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวให้พี่ยุทธไปสาธิตของจริงครับ
ครับ ครับ แอมครับ เดี๋ยวถ้ายังไงแอมลองสังเกตที่กระจกด้านขวานะครับเนื่องจากเราขับเลนซ้ายรถทางด้านขวาจะมาเรื่อยๆ
ครับผม อืม
จะมีระบบเตือนจุดอับสายตานะครับ
โอ
blind spot monitoring นะครับ
้
เราก็จะมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับกับการขับรถยนต์รุ่นใหม่ เรามองว่ารถยนต์มีความสูง มีความใหญ่ แต่จริงๆแล้วมีระบบที่เข้ามาช่วยเราทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น สังเกตนะครับว่าที่หน้าจอเนี่ยจะมีเส้นขึ้นมาสองเส้นซ้ายกับขวา ผมลองย้ายเลนดูนะครับ น้องแอมกับท่านผู้ชมได้ยินเสียงใช่ไหมครับ นี่คือการเปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวครับก็คือเป็นระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ
ครับ อ๋อ
ขออนุญาตกลับไปใหม่นะครับ
อืม
สังเกตนะครับ
อ๋อ
มีรูปรถขึ้นมาด้วยแล้วก็จะมีเส้นข้างๆรถยนต์เพื่อบอกว่าท่านเปลี่ยนเลนไม่เปิดไฟเลี้ยว
อืม
ซึ่งทำงานทั้งขวาแล้วก็ซ้าย แล้วก็ยังมีสัญญาณแสง แอล อี ดี ที่หน้ากระจกด้วยเช่นกันเป็นการเตือนว่าเรานั้นขับรถไม่ถูกต้องไม่ปลอดภัยนะครับ
ครับ
เนื่องจากคันนี้พิยุทธตั้งฟังก์ชันตรงที่ว่าน้ำมันที่เหลืออยู่กับพฤติกรรมการขับที่พิยุทธขับแบบนี้เนี่ยรถยนต์จะไปได้อย่างน้อยอีกกี่ร้อยกิโลเมตรก็จะโชว์ที่ด้านขวาบนสุดนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งบอกไว้ว่าอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรกับน้ำมันที่เหลือประมาณครึ่งถังไปได้แน่ๆนะครับ
แบบนี้เราจะได้คำนวณได้คร่าวๆวางแผนการเดินทางได้ว่าต้องเติมน้ำมันในช่วงไหนบ้าง
วางแผนการเดินทางใช่ครับ ตรงนี้ครับน้องแอม
ครับ
เราขับรถไปชิดคันหน้าเขาก็เตือนให้เราเบรกครับ
อืม
นี่คือระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า
อืม
น้องแอมครับ ตอนนี้เราปรับตั้งความเร็วแล้วล็อกความเร็วอัตโนมัติไว้ที่
ครับ
แปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อืม
น้องแอมสังเกตนะครับว่าข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์เขาก็ชะลอลงมาเรื่อยๆไหมครับ
อะฮะ
เนื่องจากว่าระบบปรับตั้งความเร็วที่ล็อกความเร็วอัตโนมัติเนี่ยเขาจะแปรผันความเร็วตามคันหน้า
อืม
สังเกตครับเนี่ยเบรกให้ด้วยเลยเห็นไหมครับแล้วก็เร่งใหม่ครับ
อ๋อ อันนี้พี่ยุทธคือเท้าเท้าอยู่เฉยๆเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เหยียบเบรกเท้าใช่ครับ ไม่ได้เหยียบเบรกเท้าไม่ได้กดคันเร่งนะครับรถยนต์ทำงานเองอัตโนมัตินะครับ
control แค่พวงมาลัยอย่างเดียว อ๋อ ครับ
อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ความจำเป็นของการใช้รถรุ่นใหม่ๆครับก็คือวันนี้รถยนต์นั่งอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนั้น
ครับ
มีความปลอดภัยขั้นสูงครบมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรถยนต์
อืม
All New Isuzu Mu X นะครับ
ครับผม
ถ้าท่านซื้อรุ่น Ultimate ที่มีในส่วนของระบบ เอ ดัส
ครับ
เขาจะให้มาครบหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินนะครับ
ครับผม
หรือแม้แต่การเตือนอย่างเช่นเตือนออกนอกเลนขณะที่ท่านกำลังขับรถอยู่นะครับมีการเตือนแม้แต่จุดอับสายตา
อืม
ถอยรถออกจากจุดที่เป็นจุดอับสายตาแล้วก็ท่านอาจจะไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านมาด้วยความเร็วหรือมีคนเดินผ่าน
ครับ
ทั้งหมดมีเสียงร้องเตือน อยากจะเรียนท่านผู้ชมครับว่าอยากให้ทางท่านที่เข้ามาขับรถยนต์เนี่ยใช้ความระมัดระวังสูงสุดในการขับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ระบบ เอ ดัส อื่นๆนั้นเป็นตัวเสริมในการขับขี่ให้ท่านปลอดภัยขึ้นครับ
ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับว่าระบบต่างๆที่มีมาให้ศึกษาให้แน่ใจมั่นใจก่อน แล้วคุณจะใช้งานได้อย่างมั่นใจ และก็จะช่วยทำให้คุณปลอดภัยในการขับขี่ครับ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ